ช่องโมมาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน Channel นะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ถนนราชดำเนิน1นะคะใกล้กับหลังวัดคูยางนะคะอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ วันนี้นะคะโมจะพามากินร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ ซึ่งโมผ่านหน้าร้านเนี่ยโอ้โหคนเยอะมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือร้านป้าม่วยก๋วยเตี๋ยวไทยค่ะ ไปรับชมกันค่ะ
ข้าวคุยางเหรอ ซอยข้าวคุยาง
ธรรมดา ขอถั่วป้า ป้า
สวัสดีแม่มวยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ช่วยด้วยค่ะ แม่ขาร้านเปิดทุกวันไหมคะ
ทุกวันค่ะ
กี่โมงถึงกี่โมงคะแม่
4 โมงถึง 4 โมงเย็นค่ะ
ชามเท่าไหร่จ๊ะแม่จ๋า
30 บาทค่ะ
30 บาท เอา1ชามค่ะ แม็กเอาอะไรจ๊ะ
เส้นเล็ก เส้นเล็กต้มยำ
นี่
โอ้
แล้วก็เส้นเล็กนะจ๊ะทุกคน นี่นะจ๊ะ ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะจ๊ะแม่ เป็นหมูสับน้ำคลุกคลิกนะคะ อ๋อมีเกี๊ยวด้วย
เอาบะหมี่เกี๊ยวพิเศษ
แม่เดี๋ยวโมเอาเกี๊ยวน้ำอีกถ้วยหนึ่งนะจ๊ะ
แล้วก็เอาบะหมี่
ไม่ผักค่ะ
ธรรมดาสอง
นี่
หนึ่ง สอง
ผมไม่รู้
แม่ค่ะอันนี้น้ำซุปคืออะไรคะ
แถมนี่แหละลูกค้าชอบเพราะอันนี้แหละ
ฮะ อ๋อ แถมน้ำซุป
ลูกค้าจะชอบ
เป็นแบบแถมน้ำซุปนะคะเกี๊ยวน้ำ
เอาเกี๊ยว
นี่เกี๊ยวนี่ค่ะทุกคน เกี๊ยวน้ำ
เยอะอย่างนี้แหละเอาใส่ยำ
ค่ะ
คือต้องให้ได้น้ำซุปทุกคน
อ๋อ น้ำซุปที่เพิ่มอย่างนี้ใช่ไหมจ๊ะ
น้ำซุปแข็ง
แถมเลย นะจ๊ะ นี่ แล้วก็แถมน้ำซุปอย่างนี้อีกนะจ๊ะ แล้วก็มีเล้งให้ด้วย นี่ อันนี้คือแถมนะจ๊ะทุกคน
หมี่เกี๊ยวพิเศษแล้วก็หมี่ธรรมดาสองใช่ไหม ใช่ไหม
นี่จ้ะทุกคน ค่ะ
ก็ใช่นะ
เอานั่งตรงนั้นเลยก็ได้ค่ะ นี่
อืม
มีบริการน้ำดื่มฟรีด้วยนะคะทุกคน แม่นี่ถั่วคั่วเองเลยไหมจ๊ะ
คั่วเองจ้ะ
นี่ถั่วคั่วเองเลยนะจ๊ะ แล้วก็เห็นมีเป็นพริก นี่ พริกนะคะ
ของเขา
พริกเผา น้ำมันเจียวเองนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องปรุงต่างๆนะคะ นี่ 3ถุง ลูกค้ามาก็คือจดนะคะ จด แล้วก็ทำตามคิวนะคะ ชึบ โอ้ย ขอโทษจ้ะ
เราเอากระหล่ำปีมาอยู่ข้างล่างนะตะกร้านะหักไปแล้วนะ
รับออเดอร์มาแล้วนะจ๊ะ 3ถุงจ้ะทุกคน งานผักปาบเขาให้ นะคะ ดูแม่จ้ะ
อันนี้ธรรมดา
ธรรมดา เปิดมากี่ปีแล้ววะจ้าร้านนี้
30 กว่าปีแล้วนี่
30 กว่าปีแล้วนะคะ
อันนี้พิเศษ
หมูสับจ้า หมูแดง แม่ให้ไม่น้อยเลยนะคะ หมูสับ หมูแดง หมูสับ หมูแดง เดี๋ยวเรามาดูทางด้านน้ำซุปกันนะคะ อ๋อ น้ำซุปของแม่จะใช้หม้อแบบนี้นะคะ นี่
หมูนี่พิเศษ
ค่ะ นี่เลยทีเด็ดนะคะ นี่ นี่ค่ะทุกคน อีกถุงหนึ่งจ้ะ
ที่นี่มีขาว
ยังไม่ได้ทำ
ทำไม่เป็นนานเลย
มีพวกเล้งพวกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมจ๊ะแม่ กระดูกนะจ๊ะ นี่ ว้าว
นั่นน่าจะอันเนี้ยเขาอะ พี่เอาอะไรนะครับ
มีเหลืองเกี๊ยวครับผม
เดี๋ยว
แล้วก็เส้นเล็กแห้ง
ครับ อันนี้3 ถุง
อะไรอะจ๊ะแม่เหมือนน้ำเชื่อมเลย
อันนี้สำหรับก๋วยเตี๋ยวแห้ง
อ๋อสำหรับก๋วยเตี๋ยวแห้ง
เป็นน้ำเชื่อม
ก็จะเป็นน้ำปรุงเรียบร้อยใช่ไหมคะแม่
จะใช้น้ำตาลเชื่อมไง
อ๋อ อ๋อใช้น้ำตาลเชื่อมจ้ะ
น้ำตาลปี๊บเชื่อม
อ๋อ นี่เกี๊ยวเกี๊ยวจ้ะทุกคน
เอาเนยกรอบไหม
นี่ค่ะ
หลังโอนตามมาด้วย
นี่ ลูกค้าจะชอบแบบนี้เลยนะจ๊ะ
แล้วก็เผา
อืม
เป็นเคฟกรอบ
โหจ้า
มันเป็นเคฟนะ
คุณหลุยนี่เป็นลูกใช่ไหมคะแม่ อ๋อเป็นหลาน อ๋อ คล่องแคล่วดีจังเลยค่ะ เส้นบะหมี่ บะหมี่คือนำไปล้างน้ำก่อนนะจ๊ะ แล้วก็นำไปลวก
หลุย
ฮะ
ยังเริ่มได้ปะ
เส้นหมี่ขาว
ทำไม
เดี๋ยวเขามีก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวป้าเลี้ยงเองก็เก็บตังค์เขานะ สองถุงหลุย นะ ใส่ผักชีได้หมูสับ
ราช
เออหมูสับ
เขาบอกเขาเปลี่ยนเป็นหมี่ขาวปีเหลืองแล้ว
นะ เนี่ยมีขาวถูกแล้วแล้วก็มีหมี่เกี๊ยวหนึ่ง ถูกไหม ฮะ หนูว่าไม่ใส่ตามสั่ง ตามสั่งเขาสั่ง
น้ำซุปจ้ะทุกคน
ไอ้หมี่ขาวผักชีได้ไหม ใส่แล้ว
อันนี้สอง
ไม่เอา ค่ะ
น้ำซุปหอมมากเลยจ้ะแม่ เรียบร้อยนะคะ
อันนี้เอาไหม เป็นหมู ไม่ใช่หม้อก๋วยเตี๋ยวเป็นหม้อน้ำซุป
ขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะชามละ
30
30 บาทนะคะเดี๋ยวก่อนที่จะชิมน้ำเนี่ยเดี๋ยวชิมน้ำซุปอันนี้คือเขาแถมมาให้นะทุกคนนี่ค่ะ เขาแถมมาให้ คือสั่ง1ถ้วยก็แถมมา1ถ้วยอย่างนี้เลยนะคะเป็นกระดูกเป็นเล้งแล้วก็เป็นน้ำนะคะเขาบอกว่าลูกค้าชอบมากเลยแบบนี้เดี๋ยวลองชิมน้ำซุปใสๆก่อนค่ะ
ชามได้
หอม
มันไปที่ร้านกันไง
น้ำซุปหอมกระดูกค่ะแล้วก็มีความเค็มนะคะ เดี๋ยวเราลองชิมต้มยำกันเลยค่ะ คนนะคะ เส้นนี้เส้นไม่เหมือนที่อื่นเลยนะคะ
เดี๋ยว
ทำมาได้มีความรสชาตินัวๆหวานๆนะคะอร่อยค่ะ เผ็ดๆด้วย ทานเลยนะคะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยโมชอบแบบนี้เลย เส้นนุ่มจังเลยเส้นนุ่มมากทุกคนหอมไข่ด้วยเส้นอะ เส้นเด็ดเส้นดีเส้นดี หมูแดง เข้ากันมากค่ะของเขาก็จะเป็นแบบ ผักบุ้งนะคะ อืม
ใครกินที่นี่คือจำได้ใช่ไหม คือบอก
อืมอืม น้ำซุปน้ำซุป อืม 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 น้ำซุปเหมือนน้ำแบบเอาไว้ล้างคอเลยอ่ะ นี่เขาให้นี้มาด้วยนะกระดูกอ่ะ เหมือนเล้งเหมือนอะไรเงี้ยค่ะดูดิหลุดเลยอ่ะดูดิ หลุดออกจากกันเลย แค่ถือยกเองนะเนี่ย ทานเลยค่ะ อื้อหือ เปื่อยมากเหมือนได้หมูเพิ่มเลยอ่ะ อืม อืม อืมแล้วโมก็สั่งเป็นต้มยำนะคะเดี๋ยวเราลองกินเกี๊ยวกันนะทุกคน เป็นเกี๊ยวต้มยำ เดี๋ยวลองชิมกันเลยนะ อืม เกี๊ยวนุ่ม อืม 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 รสชาติดีค่ะดีเลยทีเดียว อืม น้ำซุปเอาไว้ล้างคออร่อย อืม โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้โมขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะขอตัวกินก่อนนะบ๊ายบาย